รีบหาหรือเก็บมาไว้ภายในบ้านด่วน คนลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ จากปากของหลวงปู่ศิลา ใครที่มีห้าสิ่งนี้ติดตัว หรือติดบ้านเอาไว้ ตัวของท่านนั้นจะแคล้วคลาดปลอดภัย ไม่ว่าจะเดินทางไปที่ไหน ก็จะมีแต่โชคลาภ ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ วันนี้ขอนำเสนอในหัวข้อ หลวงปู่ศิลาบอก คนลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ ใครที่มีห้าสิ่งนี้ติดตัว หรือติดบ้านเอาไว้ ตัวของท่านนั้นจะแคล้วคลาดปลอดภัย ไม่ว่าจะเดินทางไปไหน ก็จะมีแต่โชคลาภ เรื่องราวที่ทุกท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ ถ้าหากพร้อมกันแล้ว เราไปรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ท่านผู้ฟังคะ วันนี้เรามีเรื่องราวล่าสุดที่หลวงปู่ศิลาท่านได้พูดออกมาจากปากของท่านเองว่า ถ้าหากว่าใครที่มีห้าสิ่งนี้ติดตัว หรือติดบ้านเอาไว้ ตัวของท่านนั้นจะแคล้วคลาดปลอดภัย ไม่ว่าจะเดินทางไปที่ไหน ก็จะมีแต่โชคลาภ และจะมีแต่คนรักคนหลง ตัวของท่านนั้นไม่ว่าจะทำงานอะไร อยู่ที่ไหน ก็จะมีกินมีใช้ คนกากบาทกลางฝ่ามือทุกท่านคะ ขอให้ตัวของท่านนั้นฟังคลิปนี้ให้จบ แล้วตัวของท่านนั้นจะได้รู้เคล็ดลับที่หลวงปู่ได้บอกเอาไว้เองค่ะ ทุกท่านคะ สิ่งที่ทางเราจะมาบอกให้ตัวท่านได้รับรู้ในวันนี้ เป็นสิ่งที่หลวงปู่ได้บอกออกมาจากปากของตัวท่านเองนะคะว่า คนลายมือกากบาท ใครที่พกห้าสิ่งนี้ติดตัว หรือเก็บไว้ภายในบ้าน ตัวของท่านนั้นไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน แห่งหนใด ไม่ว่าจะเดินทางไปที่ไหน ไม่ว่าจะทำงาน ทำอะไร ตัวของท่านนั้นก็จะมีแต่โชค มีแต่ลาภ ตัวของท่านนั้นจะแคล้วคลาดปลอดภัย ไม่ว่าจะพูดกับใคร ก็จะมีแต่คนรักคนหลง คนลายมือกากบาททุกท่านคะ มีใครบ้างที่มีห้าสิ่งนี้ ถ้าหากว่าใครที่มีแล้ว ถือว่าท่านโชคดีมากๆเลยนะคะ แต่ถ้าหากว่าคนกากบาทกลางฝ่ามือ ใครที่ยังไม่มีนั้น ให้ตัวท่านรีบหาเอามาเก็บภายในบ้านด่วนเลยนะคะ ถ้าตัวของท่านนั้นอยากจะมีโชค มีลาภ อยากจะกลายเป็นเศรษฐี คนลายมือกากบาททุกท่านคะ ฟังมาถึงจุดนี้แล้ว ตัวของท่านคงอยากจะรู้แล้วใช่ไหมคะว่า 5 สิ่งที่หลวงปู่ได้บอกมาแล้วนั้น จะมีสิ่งไหนบ้าง เดี๋ยวทางเราจะมาบอกให้ตัวของท่านนั้นได้รับรู้กันนะคะ ถ้าหากว่าทุกท่านพร้อมกันแล้ว เรามารับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยนะคะ คนลายมือกากบาททุกท่านคะ ตัวของท่านเช็คดูหรือยังว่า ตัวของท่านนั้นมีเส้นกากบาทที่อยู่ตรงกลางฝ่ามือหรือไม่ ถ้าเช็คดูแล้วว่ามี นั่นหมายความว่าท่านโชคดีแล้ว เพราะส่วนใหญ่เส้นกากบาทอยู่ที่ตรงกลางฝ่ามือนั้น มักจะมีกับคนพิเศษเพียงเท่านั้น เป็นเส้นที่หายากมาก 1 ในล้านคนก็ไม่ค่อยที่จะมีนะคะ ถ้าหากว่าใครมีแล้ว ตัวของท่านนั้นไม่ต้องกลัวที่จะลำบาก เพราะว่าเส้นลายมือแบบนี้ คือสัญลักษณ์ที่เหล่าเทวดาและทวยเทพทั้งหลาย ได้ทำสัญลักษณ์เอาไว้แล้วว่า ตัวของท่านนั้นเกิดมาในชาตินี้จะต้องเป็นมหาเศรษฐีอย่างแน่นอนค่ะ แต่ในช่วงต้นของชีวิตนั้น ตัวของท่านอาจจะลำบากอยู่บ้าง แต่ตัวของท่านไม่ต้องเป็นกังวลไปนะคะ เมื่ออายุข้ามเบญจเพสไปแล้ว ชีวิตของท่านนั้นจะได้พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ จะมีทรัพย์สินก้อนใหญ่หลั่งไหลเข้ามาหาในตัวท่าน ไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะทำอะไร ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะมีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่จะคอยอุปถัมภ์ค้ำชู คนที่มีลายมือกากบาท ถึงแม้ว่าอายุจะถึง 50 ถึง 60 แล้ว ถึงแม้จะทำบุญมามากสักเพียงใด ตัวของหลวงปู่ท่านได้บอกเอาไว้ว่า ถ้าหากปฏิบัติตามนี้ ตัวของท่านนั้นจะไม่มีทางลำบากอีกต่อไป ตัวของท่านนั้นจะมีกินมีใช้จนกลายเป็นเศรษฐีได้ทีเดียวเลยค่ะ ดังนั้นเราจึงได้นำเอาหลักคำสอนที่หลวงปู่นั้นได้บอก จะมาบอกให้กับตัวของท่านได้รับรู้ คำที่หลวงปู่ได้บอกเอาไว้ มีอยู่ 5 สิ่งและ 5 ข้อปฏิบัติที่ตัวหลวงปู่นั้นท่านได้บอกเอาไว้ ถ้าหากว่าใครที่สามารถทำได้ตามนี้ ถึงแม้ชีวิตในตอนนี้จะอยู่ในสถานการณ์ที่ร้ายๆ ก็จะกลับกลายมาเป็นดี ถึงแม้ชีวิตในตอนนี้จะอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่มี ก็จะกลับกลายมาเป็นเศรษฐีแบบไม่รู้ตัวเลยค่ะ 5 สิ่งและ 5 ข้อปฏิบัติที่หลวงปู่ได้บอกเอาไว้นั้น นั่นก็คือ สิ่งที่หนึ่งที่ตัวของท่านนั้นควรมีติดบ้านเอาไว้นั่นก็คือ หลวงพ่อโสธร พระพุทธรูป พระพุทธคุณเด่นในด้านทำมาค้าขาย เมตตามหานิยม สิ่งที่สองที่ตัวของท่านนั้นควรมีเอาไว้บูชาภายในบ้านนั้นก็คือ พระพุทธชินราช พระพุทธคุณเด่นในด้านปกปักคุ้มครอง ปกปักรักษาให้รอดพ้นจากภัยอันตราย สิ่งที่สามที่ท่านนั้นได้บอกไว้ว่าควรจะมีเอาไว้ในบ้าน หรือมีไว้บูชานั่นก็คือ พระศิวลี พระพุทธคุณเด่นในด้านการทำมาค้าขายให้โชคลาภ สิ่งที่สี่ที่ตัวท่านนั้นควรมีและก็ควรบูชา นั่นก็คือหลวงปู่ทวด พระพุทธคุณเด่นในด้านแคล้วคลาด เมตตามหานิยม สิ่งที่ห้าที่ตัวของท่านนั้นควรมีเอาไว้ภายในบ้าน หรือเก็บเอาไว้ภายในตัว ก็คือพระพิฆเนศ พระพุทธคุณเด่นในด้านแก้ไขปัญหา ปัดเป่าทุกภัย ทุกด้านค่ะ ถ้าหากว่าใครที่อยากจะมีโชคลาภ หากอยากจะมีแต่ความสุข อยากมีเงินมีทอง มีใช้ไม่ขาดสาย ขอให้ตัวของท่านนั้นนำพระพุทธรูป5องค์นี้นำมาบูชา แล้วตัวของท่านนั้นจะพบเจอกับโชคลาภ ดังที่ตัวของท่านนั้นได้หวังเอาไว้ หลังจากที่ตัวของท่านนั้นมีพระพุทธรูป5พระองค์นี้เอาไว้บูชา ถ้าหากว่าตัวของท่านนั้นยังรู้สึกว่ามีกรรมอยู่ ให้ตัวของท่านนั้นทำพิธีตัดกรรม เพื่อตัดกรรมเก่า เพื่อต้อนรับบุญใหม่ที่จะเข้ามาหาตัวของท่าน วิธีตัดกรรมข้อที่1คือให้ตัวของท่านนั้นหมั่นดูแลพ่อแม่ และอย่าทำให้พ่อแม่นั้นเสียใจเด็ดขาด วิธีตัดกรรมข้อที่2คือให้ตัวของท่านนั้นรักษาศีล5หรือศีล8วิธีตัดกรรมข้อที่3คือให้ตัวของท่านนั้นหมั่นการให้ทาน วิธีตัดกรรมข้อที่4คือให้ตัวของท่านนั้นหมั่นในการภาวนา วิธีตัดกรรมข้อที่5คือให้ตัวของท่านนั้นหมั่นในการไหว้พระสวดมนต์ คนที่มีลายมือกากบาททุกท่านคะ นี่เป็นคำบอกเล่าจากหลวงปู่ศิลาท่าน ที่ตัวของท่านนั้นได้บอกกับทางเราว่า ถ้าหากว่าใครที่ได้ทำตาม5ข้อนี้ หลวงปู่บอกได้เลยว่า ชีวิตของท่านนั้นจะไม่ลำบากอย่างแน่นอนค่ะ แม้ชีวิตในตอนนี้จะจนหรือลำบากมาก แต่ถ้าหากว่าใครที่ทำตามนั้นแล้ว หลวงปู่บอกได้เลยว่าตัวของท่านนั้น จากที่ชีวิตที่เกิดร้ายๆ ก็จะกลับกลายมาเป็นดี จากที่ชีวิตที่ไม่เคยมั่งมี ก็จะกลับกลายเป็นเศรษฐี แบบที่ตัวของท่านนั้นไม่ทันที่จะตั้งตัว แบบที่ตัวของท่านนั้นไม่คาดคิด ไม่คาดฝันมาก่อนเลยค่ะ คนที่มีเส้นกากบาทที่อยู่ตรงกลางฝ่ามือทุกท่านคะ บางคนอาจจะยังสงสัยอยู่ในใจว่าทำไมตัวของเรามีเส้นแบบนี้อยู่ในกลางฝ่ามือเหมือนกัน แต่ทำไมยังทุกข์ยากลำบากอยู่ นั่นก็เป็นเพราะว่ากรรมเก่าที่ท่านได้เคยสร้างมาหลายภพหลายชาติแล้ว ตัวของท่านนั้นยังใช้ไม่หมด จึงทำให้ปัจจุบันนี้ตัวของท่านนั้นยังทุกข์ยากลำบากอยู่ แต่ว่าตัวของท่านไม่ต้องกังวลไปนะคะ เพราะคนที่มีเส้นกากบาทที่อยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น เป็นคนที่เหล่าเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ได้ทำเครื่องหมายหรือสัญลักษณ์เอาไว้แล้ว ว่าเกิดมาชาตินี้เป็นชาติที่เกิดมาใช้กรรมให้หมดสิ้น ชาติต่อไปนั้นกรรมเก่าที่เคยสั่งสมมานาน จะไม่ติดตัวไปอีกต่อไป ชีวิตจะราบรื่นหมดทุกอย่าง ให้ตัวของท่านนั้นสังเกตเอาไว้ง่ายๆเลยค่ะว่า คนที่มีเส้นกากบาทที่อยู่ตรงกลางฝ่ามือ บุพกรรมเก่าหมดไป ชีวิตจะเปลี่ยนแบบผิดสังเกต ให้ตัวของท่านนั้นสังเกตดูเลยว่าจากเมื่อก่อนนั้นที่ตัวของท่านเคยทำอะไรก็ไม่สำเร็จ แต่พอบุพกรรมเก่าหมดไป ตัวของท่านลองสังเกตดูเลยว่า ไม่ว่าตัวของท่านนั้นจะทำอะไร ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะง่ายดังกับว่ามีเทวดามาช่วยเหลือ ท่านผู้ฟังคะ พระพุทธองค์ตรัสว่าเชื่อหมดก็เป็นบาป ไม่เชื่อก็เป็นบาป ท่านจึงให้เชื่อเกิน 50% ขึ้นไปก่อน จากการใช้เหตุผลหลายอย่างมาประกอบรวมกัน รวมถึงถามผู้ที่มีจิตญาณภาวนามาดีแล้ว ที่เราเชื่อใจท่านว่าสิ่งที่เขาพูดมาเป็นจริงหรือเป็นเท็จ หากท่านใดร่วมกดแชร์เรื่องนี้เพื่อเป็นสะพานบุญ ขอให้มีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายด้วยเทอญ สาธุ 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 คลิปต่างๆจัดทำขึ้นเพื่อสืบสานและอนุรักษ์คาถาบทสวดมนต์ต่างๆ ความเชื่อคติธรรมคำสอนเพื่อนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต และเป็นความรู้เพิ่มเติมให้กับคนรุ่นหลังหรือปัจจุบัน ขอให้ฟังหรือดูเพื่อเป็นความรู้ สิ่งไหนว่าดีและนำไปใช้แล้วเกิดประโยชน์ในทางที่ดี ทางช่องเติมบุญชาแนลขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุ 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 ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาข้อมูลที่แนะนำธรรมะดีๆมาเผยแพร่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์ และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ ไม่มากก็น้อย นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ